ชุมชนในการส่งเสริมให้ใช้สมุนไพรที่มีอยู่ชุมชนนะครับนำไปใช้ประโยชน์นะครับ โดยทาง U2T เฟส 2เนี่ยก็เข้ามา ทำโรงอบชาให้กับ คนในชุมชนนะครับก็ตอนนี้ กำลังก่อสร้างอยู่ก็ใกล้จะเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะว่ามันมีประโยชน์ต่อชุมชนมาก เพราะว่าสมุนไพรที่ มีใช้ในชุมชนนะครับ ยังบ่สามารถที่จะมาอบแห้ง ก็เป็นสินค้าที่นำเป็นสินค้าโอท็อปใน ให้วางจำหน่ายในชุมชนได้ครับ ครับโรงตากชาที่ทุกท่านกำลังเห็นอยู่เนี่ยนะครับ เป็นได้รับการสนับสนุนจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับ ของโครงการ U2T นะครับ ในตำบลสองแควเฮานะครับ คือโรงตากชานี่นะครับ ชุมชนจะได้นำไปใช้ประโยชน์โดย ใช้สมุนไพรที่มีชุมชนเนี่ยมาตากแห้งนะครับ เพื่อ อบเราใช้ประโยชน์ในระยะยาวนะครับ เพราะว่า สมุนไพรที่เกิดขึ้นกับในชุมชนเนี่ยเราจะนำมาทำชานะครับ แล้วก็จะ ทำ